สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะมาเป็นคลิปที่ลูกศิษย์น่ะอ่านดวงแล้วก็ มาสอบถามนะคะ ในกรณีตรงนี้เนี่ย คำถามก็คือว่าเหมือนกับไปดูดวงนะคะ ว่ามีคนติดการพนันแล้วก็ถามบอกว่า เขาจะเลิกการพนันได้ไหมหมายถึงว่าลูกศิษย์ไปดูดวงคนคนหนึ่งมา ลูกศิษย์ก็เหมือนกับว่าเห็นว่ามี Devil เนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเลิกได้หรือเลิกไม่ได้ใช่ไหมคะในกรณีตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในหน้าไพ่โดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ยมันมีไพ่หลายใบนะคะที่แปลว่าการพนันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไพ่ The Fool ใช่ไหมเป็นเพราะว่าที่เราจำกันได้เนี่ยเราจะพูดถึงว่า The Fool อ่ะก็จะเป็นไพ่ที่ เล่นหุ้นใช่ไหมคะแต่ทีนี้ The Fool หัวกลับอ่ะมันก็จะแปลว่าติดการพนัน ในลักษณะตรงนี้ ถ้าพูดถึงในไพ่ใบอื่นที่มีอีกมันก็คือเป็นไพ่อะไรอย่างราชาเหรียญอย่างเงี้ยเวลาหัวกลับก็แปลว่าติดการพนันได้นะคะแล้วก็ ในไพ่ลักษณะตรงเนี้ยอย่าง Devil เขาก็จะแปลเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการพนันได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ที่ถามมาเขาก็ถามบอกว่า แฟนเขาเนี่ยติดการพนันถามบอกว่าในอนาคตเนี่ยแฟนเขาจะสามารถเลิกติดการพนันได้ไหมไพ่2เหรียญ ในสถานการณ์ปกติธรรมดาแล้วเวลาตำแหน่งที่1มันก็จะเป็นในตำแหน่งที่ทำให้เราทราบว่าเจ้าชะตามาด้วยเรื่องอะไรใช่ไหมคะตำแหน่งที่1สถานการณ์เจ้าชะตาตำแหน่งที่2สิ่งที่คิดวนเวียนอยู่ในหัวเจ้าชะตาตำแหน่งที่3อนาคตที่เจ้าชะตาคิดเอาเองและตำแหน่งที่4คำตอบที่ได้รับนั่นก็แน่นอนว่าตำแหน่งที่1สถานการณ์เจ้าชะตาคือเขาก็มองว่าจริงๆมันไม่ใช่สถานการณ์เขาหรอกเป็นสถานการณ์ของแฟนเขาจริงๆเขาถามถึงแฟนเขาตรงเนี้ย4ใบเนี้ยเราก็ต้องอ่านว่าเป็นสถานการณ์ของแฟนเขาก็ได้นั่นก็คือแฟนเขาเนี่ยอาจจะวนเวียนไปมาในเรื่องตรงนี้แหละเกี่ยวกับการติดการพนันวนเวียนไปมาไม่เลิกสักทีหรืออะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้ในตำแหน่งที่2 5ถ้วย5ถ้วยเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องความรักใช่ไหมคือนักเรียนบางคนอาจจะคิดว่าแบบมันอยู่ตรงกลางอย่างที่ครูเคยสอนว่าเนี่ยเป็นไพ่5ถ้วยมันก็จะเป็นไพ่อยู่ตรงกลางระหว่างถ้วยที่ล้มกับถ้วยที่ตั้งก็คือเหมือนอยู่ระหว่างคนเก่าก็คือถ้วยที่ล้มคนใหม่คือถ้วยที่ตั้งแต่ตรงนี้เราพูดเรื่องเกี่ยวกับการพนัน5ถ้วยนี่มันแปลเป็นเรื่องอื่นอีกได้ไหมเอ่ยก็ได้นะคะมันแปลว่าการเงินได้เหมือนกัน5ถ้วยเนี่ยครูไปเจอตำราอันนึงเขาก็เรียกว่าเป็นเงินคือเขาเรียกเป็นการเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเงินจากการเสี่ยงโชคคือดังนั้นในกรณีนี้สิ่งที่เรามองว่าไพ่มันไม่น่าจะมีความหมายในเรื่องเกี่ยวกับการพนันเลยแต่มันมีความหมายในเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก็คือไพ่ใบนี้นะคะไพ่5ถ้วยเนี่ยก็คือเงิน จาก การเสี่ยงโชค แต่มันเป็นเงินไม่เยอะไงสิ่งที่เจ้าชะตาเขาคิดอยู่ในใจก็แบบว่าเหมือนกับเขามีความรู้สึกว่าแบบไม่ประมาณอารมณ์คาใจมีความรู้สึกไม่อยากไปให้แฟนเล่นเลยเพราะว่าเล่นนะมันก็แบบได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆอาจจะเสียเยอะก็ได้ใช่ไหมคะแล้วอนาคตที่เขาคิดเอาเองมันต้องแบบ ใช้ความพยายามอย่างมากอ่ะใช่ไหมคือถามว่าแฟนเขาแบบว่าจะเลิกติดการพนันได้ไหมเจ้าชะตาคิดว่าแบบโอ้โหต้องใช้ความพยายามอย่างมากอ่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันหมายถึงว่าเขาก็กลัวด้วยว่าแฟนอาจจะแบบติดเยอะกว่าเดิม ทีนี้ไพ่ใบสรุปได้ไพ่ Devil หัวกลับ Devil หัวกลับจะแปลว่าอย่างไรปกติ Devil มันแปลว่าคลั่งไคล้ไหลหลงลุ่มหลงประมาณนี้คือมันก็จะเป็นความลุ่มหลงสักระยะหนึ่งแล้วก็เลิกอะไรประมาณนั้นแล้ว Devil หัวกลับล่ะ Devil หัวกลับโดยปกติธรรมดามันคือมีตำราหนึ่งเขาใช้คำว่า ในไพ่ Devil มันจะมีชายหญิงอยู่คู่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็จะมีโซ่อยู่ตรงกลางเวลาได้ไพ่ Devil หัวกลับมันก็คือหมายถึงโซ่ตรวนที่พันธนาการที่เราหลงเรื่องอะไรอยู่หรือหมกมุ่นเรื่องอะไรอยู่อ่ะมันจะ จบลงหรือหยุดลง นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไปหลงรักใครอยู่ชอบใครอยู่อยู่ดีก็เฉยๆดังนั้นเรื่องการพนันเนี่ยเขาก็จะเฉยๆแต่เฉยๆได้นานไหมไม่ได้นานถามว่าทำไม คือไพ่ Devil หัวกลับเนี่ยมันหมายถึงว่ามันจะมีคนมายั่วยวนคือหมายถึงแบบว่าคือเจ้าชะตาเลิกแหละ ก็หมายถึงว่าไม่ใช่เจ้าชะตาพูดผิดแฟนเจ้าชะตาน่ะเลิกแหละพยายามเลิกแต่พอเลิกสักพักหนึ่งมันก็จะมีคนที่แบบว่าคอยมาแบบ เขาเรียกว่าคอยมาส่งข่าวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบโน่นนี่นั่นเจ้าชะตาก็จะต้องแบบ จะต้องหาทางเอาเองให้แฟนอยู่ไกลๆจากสิ่งเหล่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะง่ายถ้าเกิดไม่ได้เล่นออนไลน์นะถ้าเกิดเล่นออนไลน์นี่มันแบบว่า โอ้โหมันจะต้องห้ามพกมือถือกันเลยทีเดียวนะคะต้องบอกอย่างนี้คือดังนั้นเนี่ยถามว่าเลิกได้ไหมเขาก็เลิกได้ระยะหนึ่งเพราะการได้ Devil หัวกลับแปลว่าเลิกได้ระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีคนมายั่วยวนมีคนมาแบบเหมือนแบบมาเอานั่นเอานี่ให้ดูอารมณ์ความรู้สึกตรงที่ว่าอยาก จะเล่นตรงนี้ก็จะกลับมาอีกดังนั้น ถ้า Devil หัวตั้งเนี่ย ถ้าเวลาหมกมุ่นเรื่องอะไรนะก็จะแบบปื๊ดเดียวแล้วสักพักหนึ่งจะมีสติเกิดขึ้นว่าแบบเฮ้ยใช้จ่ายเงินไปแล้วมันหยุดแต่ถ้า Devil หัวกลับเนี่ยมันจะไม่ขาด คือกลายเป็นว่า Devil หัวตั้งมันอาจจะให้ผลดีว่าเล่นสักระยะหนึ่งแล้วก็หยุดแต่ว่าถ้า Devil หัวกลับเนี่ยมันเหมือนกับ ทำท่าจะหลุดอย่างเงี้ยพอสักพักมีคนมาชักชวนมีคนมาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไปได้อีกดังนั้นกลายเป็นว่า ในมุมมองเนี่ยจริงๆ Devil จะหัวตั้งหัวกลับอ่ะมันก็ไม่ดีทั้งนั้นในเรื่องเกี่ยวกับการเล่นการพนันเพียงแต่ว่า Devil หัวตั้งอ่ะมันจะมีช่วงที่เกิดสติขึ้นว่าเฮ้ยเงินเราหายไปเยอะแล้วมันก็จะทำให้เขาแบบหยุดเล่นด้วยโดยปริยายคือว่าง่ายๆ Devil หัวตั้งมันยังมีพอมีสติแต่ Devil หัวกลับเนี่ยมันหมายถึง มันจะมีคนมาคอยปั่นอยู่เรื่อยๆอ่ะทำให้มีความรู้สึกว่าอยากไปคือดังนั้นเวลาจะเลิกพวกนี้มันจะต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือเปลี่ยนคนที่ไม่ติดต่อคนที่แบบชักพาเราเข้าสู่วงการมันก็จะช่วยได้มากนะคะเป็นเพราะว่าในไพ่ใบนี้มันแปลว่าโดนปั่นหัวนะคะก็เลยยังกลับไปอยู่เรื่อยๆดังนั้นก็ต้องถ้าเกิดรู้คนที่เป็นภรรยารู้ว่าใครเป็นคนที่แบบปั่นหัวชักชวนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจ จะต้องแบบเขาเรียกว่าให้ห่างไกลและในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ต้องมีจิตใจเข้มแข็งด้วยก็จะช่วยได้มากเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ไขข้อข้องใจสำหรับนักเรียนที่สอบถามมานะคะถือเป็นคลิปประชาสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนไพ่ท่านใดสนใจที่จะสมัครเรียนไพ่เบสิกรอบใหม่นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ที่ line official @ttendytarot นะคะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะคะมีข้อสงสัยอะไรในเรื่องเกี่ยวกับการสมัครเรียนนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ